สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาแนะนำ รีวิวบอร์ด เรียกว่าหมอยังไงเดีย บอร์ดที่เขาชอบเอาไปวางไว้อะแล้วก็เป็นขี้หมาแปะประจำ ตัวเครื่องประจำ pre ตัว pre ในพวกเนี้ย แต่อันนี้เป็นของที่ร้าน จะมีขายไหมอยากถามว่ามีขายไหมมีครับอยู่ใน เว็บ พวกช้อปปิ้งออนไลน์ตามลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็ไม่ยากเพราะว่าตัวที่ขายเนี่ยจะเป็นชุด kit อย่างนี้ ตัวที่ลงขายมันจะเป็นชุด kit อย่างนี้อันนี้คุณต้องไปลงเองลงอะไรเองประกอบเอง อะไรก็จะอยู่ตามค่าเนี่ยที่เขียนให้เลย แต่ถามว่าเอาไปเสร็จปุ๊บจะต่อยังไงใช้งานยังไง ต่อยังไงใช้งานยังไงใช่ไหม เราก็มาดูกัน ไอตัวนี้ก็คือ7แบนธรรมดานั่นแหละก็คือที่มันมีขายตามท้องตลาด ถามว่าทำยังไงครับประกอบอันนี้ให้ได้ก่อนนะไปประกอบอันนี้ให้ได้ก่อนขั้นแรก พอคุณประกอบอันนี้เสร็จปุ๊บเป็นตามรูปเนี่ยตามคลิปเนี่ย ประกอบเสร็จ เอาวางไว้มาจัดการแก้ไขตัวนี้ มาดูช่องที่เขาเขียนว่าเป็น sub out อ่ะ เพราะไอ้คอตัวนี้ไอ้ตัวขี้หมาแปะตัวนี้มันเป็น sub อย่างเดียว คืออันนี้เดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย pre ตัวนี้จะมาเดิมๆ ก็ดูช่องตัวไหนว่ามันเป็น sub out ไล่ไป ตัวนี้เป็น sub out ช่อง sub out front rear แล้วก็ sub เป็นช่อง sub นะ ขยันจัง ช่อง sub ตัดสายเลย ตัดสายช่อง sub เลย ช่อง sub ปุ๊บมันจะเหลือสายมา จากช่อง sub out ดูก่อนชัดๆ ชัดไหม มันไปโฟกัสที่จุดอื่นหมดเลย โอเค ก็อยู่ตามเนี้ย ตัดออกมาอันนี้คือช่อง sub out ที่ไปต่อกับ แจ็คทิฟฟานี่ด้านหลังเป็น RCA Tiffany ก็เราก็ถอดออกมาไว้อย่างนี้ก่อน อันเนี้ยคือแค่เนี้ย แล้วเราก็จัดการมาเดินสาย เพราะตัวนี้ต้องใช้ไฟ3เส้นบวกลบกราวของวงจร เราก็ต่อจัดการต่อสายไฟซะ แต่อันนี้สายไฟของผมมันเป็นแพร3เส้น มันจะง่ายหน่อย ตรงนี้บนบอร์ดก็จะมีอยู่แล้วว่าเป็นบวก บวกลบกราว เราก็ต่อไป สีแดงบวก สีน้ำเงินลบ สีขาวกราวอะไรก็ว่าไป แล้วแต่เราจะไปต่อสีตามสายไฟที่เราเลือกใช้ แล้วแต่สีตามสายไฟที่เราเลือกใช้นะไม่ต้องไปจำกัดมัน เราก็มาดูกันต่อเราก็ใส่สายไฟไป ถ้าใครสายไฟมันใหญ่เราไม่อยากขึ้นข้างบนก็ได้ เราก็จำข้างล่างเอา
กินก็ไม่กินไม่กินก็เอาอะไร แล้วทำไมตอนแม่ให้หยิบไม่หยิบตอนแม่ให้เลือกไม่เอา ระวังโดนปากแห้ง
เราก็จำข้างล่างก็ได้แต่ว่าต้องดูให้มันถูกต้อง ตามที่ว่าบอร์ดมันเขียนไว้
เอาอะไร จะทำอะไรก็ไม่รู้
โอเค เราก็จะได้อันนี้คือสายไฟที่ไปต่อกับชุดไฟในวงจร โอเค ต่อ เราก็จะมีสายอีก 2 เส้น เป็นสายซีนคู่แล้วกัน เราก็จะมีช่องที่เขียนไว้ in อ่ะ in เราก็เอามาเข้าช่อง in สายคู่แรกเข้า in ไว้ก่อน ลวง ช่อง in เราก็ได้เส้นและ in แล้วก็ช่อง out ช่อง out อันนี้คือสายคู่เหมือนกันก็ ปอกสายไฟกันแล้วก็ พอปอกได้เสร็จปุ๊บก็เอาปลายสายมัดรวมกันเลย แต่ถ้าเกิดใครจะไปใช้สายเส้นเดี่ยวยังไงก็ได้ตามใจนะแต่ว่าไอของที่ร้านมันเป็นสายคู่ อันนี้ก็คือสาย out สาย out อันนี้ก็ไปจี้ที่ช่อง out เรียบร้อย เราก็จะได้ชุดวงจร ไอเรียกวงจรซ้อนแผ่นหรือไอวงจรขี้หมาแปะที่เราบรรดา มหาเทพทั้งหลายชอบทำใส่กันน่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ เราก็จะได้แล้วอันนี้ก็คือ in ตามรูปอันนี้เป็นช่อง in อันนี้เป็นช่อง out และอันนี้เป็นชุดไฟ ถามว่าต่อตรงไหนอ่ะมาต่อ ไอ้นี่ก่อน มาต่อชุด in out ก่อนของสัญญาณ ชุด out เราต่อที่ชุด out ก่อน เอาแยกออกไป เราก็จะได้ชุด out แล้วเราก็ไปเชื่อมกลับเข้าไปที่ตูดแจ็คทิฟฟานี่ ในช่องซับอะที่เราตัดเมื่อตะกี้ แค่นั้นเองของ out แล้วก็ไอ้ด้านสายสัญญาณ in เราก็ตัด แยกมาต่อกับ เส้นที่เราตัดเมื่อกี้2เส้นเนี่ยซับที่เราตัดไป2เส้นเนี่ย ที่เราตัดจากบอร์ดอะเพราะของที่แรกเลยไอ้ที่เราตัดเนี่ยมันจะขึ้นมาที่แจ็คทิฟฟานี่เลยก็ เราก็ตัด มันออก แล้วก็มาให้มัน เอาง่ายๆหลักการทำงานก็คือวิ่งผ่านไอ้บอร์ดตัวนี้ก่อนอะ เราก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือทำให้ดูโดยที่ว่ายังไม่ได้ ไขน็อตเลยนะ น็อตข้างล่างตัวเครื่องไม่ได้ไข สาเหตุหลักๆขี้เกียจ แค่เนี้ย อันนี้คือต่อให้ดูแบบหยาบๆก่อนเฉยๆนะ ถ้าใครเอาไปแล้วก็ไปทำให้มันดูดีหน่อยใส่ท่อหงท่อหดหรือจะไปจ้ำลงปิ้นเลยก็ได้ง่ายหน่อย เราก็จะได้สาย in แล้วก็ out แล้วก็มาอันนี้มาชุดไฟกันต่อ ตามที่เราต่อไปเมื่อกี้ก็ แดงบวกที่เราใช้นะแดงบวก น้ำเงินลบ แล้วก็ขาวเป็นกาว ย้ำสีสายไฟหรือสายไฟไปหาซื้ออะไรก็ได้แล้วก็จำสีเอาเองไม่จำเป็นต้องไป ตามนี้เสมอไป ไม่จำเป็นต้องใช้สีตามที่ผมบอกเสมอไป เราก็จะได้ปลายสาย3เส้น อันนี้คือชุดไฟสำหรับชุดไฟเข้า ถามชุดไฟต่อตรงไหน ชุดไฟเรามาต่อตรงไหนใช่ไหม มีไม่กี่จุดหรอก อือฮึ มีไม่กี่จุดหรอกอ่ะง่ายๆเลย ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยหัวไดโอดเนี่ยไดโอด C1 C8 เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นบวก แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นลบ ไฟบวกกับไฟลบ เราก็จะได้แล้วไฟบวกกับไฟลบ และไอ้ตรงนี้เส้นนี้ก็คือกาว เนี่ยตามวงจรเนี่ย เหมือนกัน ซะส่วนใหญ่เนี่ยไอ้นี่กับแพลตินัม โอ้ย เราก็บอกชื่อไปแล้วเพราะว่ามัน บางทีเขาอาจจะหวงๆก็ได้มั้ง <laughs> พวกอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยใกล้เคียงกัน เนี่ยปิ้นตัวนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนะมันก็จะมีเนี่ย ไฟบวกไฟลบแล้วก็ลิงก์ที่เป็นจัมผ่านนี่คือกาว เราก็จัดการ เชื่อมมันเข้าไป จิ้มที่ขาเลยไดโอดด้านบน ตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็จิ้มที่กาว เรียบร้อยเราก็ เอากาวเข้าก่อนเลย สีขาวเป็นกาว สีแดงเป็นบวก แล้วก็สีน้ำเงินเป็นลบตามที่เราต่อไว้เมื่อกี้ เท่านี้เราก็จะได้ วงจรซับ ขี้หมาแปะ ก็คือเราก็ลากไปแล้วก็ไปวางไว้แถวๆนี้ตามเขาอ่ะ เราก็จะไปวางไว้แถวๆนี้ตามเขาเราก็จะได้วงจรซับขี้หมาแปะแล้ว1แผ่นถามว่า volume ตัวนี้มีทำอะไร volume ตัวนี้มีไว้ปรับความถี่ เป็นปรับความถี่นะครับไม่ใช่ gain เร่งนะ เพราะว่า เราปิดโลโก้เขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะเอาหาว่าเรามานู่นนี่นั่นเขา เราก็ตัวนี้มันเป็น volume sub เราสามารถใช้ข้างหน้าได้แล้วก็ปรับความถี่ข้างหน้าได้เราต้องไปจูนในรถตัวนี้คือต้องจูนในรถว่าเราจะเอาความถี่ไหนหรือลอง คิดใครจะทำส่งลูกค้าก็ลองจูนก่อน จูนตรงเนี้ยปรับความถี่หาเอาความถี่ที่เราต้องการก่อน แล้วค่อย มาปรับข้างหน้าเอาได้ให้ลูกค้าไปปรับข้างหน้าเอา แค่นี้เราก็จะได้ละปุ๊บวางถามว่าไอ้ขี้หมาแปะมันมีอะไรบ้างก็ ผงขี้เลื่อยผสมกาวร้อนผงซักฟอกผสมกาวร้อน เรซิน ซิลิโคนดำแดมพวกกระจก ปืนกาวไฟฟ้าแล้วแต่ว่าคุณจะใช้อะไรอ่ะ แต่หลักๆก็คือถ้ามันพังคุณก็โยนทิ้งเถอะ ไม่ต้องไปซ่อมให้เสียเวลาหรอก เนี่ยก็แค่นี้เองครับคุณก็จะได้แล้วว่าวงจร ซับที่เป็นขี้หมาแปะ โอเคตามนี้ถ้าใครสนใจจะอยากได้ตัวนี้ไปลองสั่งได้ในแอปช้อปปิ้งออนไลน์เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แค่นั้นเองครับ เบื้องต้นเดี๋ยว เราค่อยมากับคลิปใหม่อีกทีหนึ่ง ซึ่งเป็นคลิปที่ชาวบ้านเขาบ่นว่าอยากดูแต่ ช่างบางคนก็บอกอย่าเปิดให้เขาดูเลย เดี๋ยวเรามาทำให้ดูกัน โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ